มีใจเหมือนกันนะครับอาจจะเป็น เจเกนคล็อปก็เป็นได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นคุณชายชาบี้ อลอนโซอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะครับ คนสนิทของเจเกนคล็อปครับบอกว่าเจเกนคล็อปฝันคุมเรอัลมาดริดแล้วก็อินซีเล็กก่อนวางมือนะครับ มิโรสลาฟทันก้านะครับเพื่อนสนิทของเจเกนคล็อปเนี่ยเปิดเผยว่าคล็อปเองครับยังมีความฝันอีกสองอย่างที่อยากจะทำให้ได้ก่อนจะ retire นั่นก็คือการคุมทีมเรอัลมาดริดแล้วก็ทีมชาติเยอรมนี คล็อปเนี่ยรับตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายฟุตบอลระดับโลกของกลุ่ม เรดบูล นะครับหลังจากอำลาลิเวอร์พูลอย่างไรก็ตามครับทันก้าซึ่งเคยเป็นเพื่อนร่วมทีมของคล็อปสมัยเล่นที่ไมน์ศูนย์ห้าเล่าว่าคล็อปเองเนี่ยยังมีเป้าหมายใหญ่ที่อยากพิชิตก่อนวางมือเขา หนึ่งในนั้นก็คือเรอัลมาดริดครับซึ่งกำลังจะมีตำแหน่งว่างพอดีเพราะอันเชลติครับจะย้ายไปคุมทีมทีมชาติบราซิลส่วนอีกเป้าหมายก็คือการคุมทีมชาติเยอรมนีครับ ทันก้าก็กล่าวกับสื่ออย่างอาร์สเขาบอกว่า เจเกนคล็อปบอกผมไว้ตอนเขาออกจากลิเวอร์พูลว่าเขามีความฝันสองอย่าง คือการคุมทีมชาติเยอรมนีแล้วก็เรอัลมาดริดผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นจริงได้ไหม เขาเป็นหนึ่งในตัวเต็งของตำแหน่งกุนซือมาดริดแต่ตอนนี้ก็ยังเป็นแค่ข่าวลือผมรู้ด้วยว่าเขาไม่เคยคิดจะคุมทีมไหนในอังกฤษเลยนอกจากลิเวอร์พูล เขาไม่สนใจไปอิตาลีหรือฝรั่งเศสแต่ผมเชื่อว่าวันหนึ่งเขาจะไปคุมทีมชาติเยอรมนีแน่ๆ อันนี้คือการเปิดปากของทันก้านะครับที่ เป็นเพื่อนคนสนิทของเจเกนคล็อปครับ เขาบอกว่าคล็อปมีความฝันสองอย่างนะ ก็คืออยากคุมทีมชาติเยอรมนีแล้วก็ ราชาชุดขาวเรอัลมาดริด น่าสนใจนะ ถือว่าน่าสนใจไม่น้อยนะครับถ้าหากว่าคล็อปเองไปคุมเรอัลมาดริดเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ นั้นสื่อเนี่ยให้ความสนใจเยอะแน่ๆ ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าให้ความสนใจแบบเต็มเหนียวนะครับแต่ยังไงก็ตามแต่ครับ ก็ต้องเอาให้สุดอ่ะ เนี่ยก็ต้องรอดูครับว่าจะเป็นชาบี้ อลอนโซ เจเกนคล็อปหรือว่าจะเป็นใคร ในตำแหน่งนั้นนะกุนซือเรอัลมาดริดเพราะว่าตอนนี้ ทางอันเช่ก็ตอบตกลงจะไปคุมทีมชาติบราซิลแซมบ้าแล้วหลังจบฤดูกาลนี้กับทางเรอัลมาดริดเนาะ รอดูแล้วกันนะครับ ไปดูกันที่โหมโรงคืนนี้หน่อยนะครับคืนนี้มีอาร์เซนอลเตะกับเปเช่นะครับรอบรองชนะเลิศรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดแรกเวลาตีสองครับ แต่งเต็มยศครับอาร์เตต้าเร้าแฟนบอลอาร์เซนอลใส่สตั๊ดชมเกมไปเลยนะครับ มิเกลอาร์เตต้ากุนซืออาร์เซนอลครับปลุกเร้าแฟนบอลแต่งชุดแข่งแบบเต็มยศนะทั้งสนับแข้งและรองเท้าสตั๊ดเพื่อหนุนหลังทีมในศึกแชมเปี้ยนลีกครับรอบตัดตัดเชือกละนัดแรกครับเปิดบ้านรับมือเปเช่คืนนี้ รอบก่อนหน้านี้ครับอาร์เซนอลคว่ำเรอัลมาดริดแชมป์เก่าสกอร์รวมเนี่ย ห้าหนึ่ง นะโหดมากๆโคจรมาเจอเปเช่แชมป์ลีกเอิง <coughs> ที่กลุยทางผ่านแอสตันวิลล่าด้วยผลสกอร์สองนัด ห้าสี่ อาร์เตต้าให้สัมภาษณ์ก่อนแข่งคืนนี้ครับอาร์เตต้าบอกว่า ข้อความที่ผมอยากจะบอกแฟนบอลคือพวกเขาต้องร่วมเล่นฟุตบอลกับเราในทุกจังหวะ ขอให้พวกเขาใส่รองเท้าสนับแข้งกางเกงและเสื้อแข่งมาด้วย ผมไม่ได้พูดเกินจริง เราต้องทำให้เอมิเรตเป็นสถานที่ที่พิเศษแบบไม่เคยเห็นมาก่อน นับเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันเก้า ที่อาร์เซนอลได้เล่นรอบตัดเชือกแชมเปี้ยนลีกครับ โดยตอนนั้นเนี่ยแพ้แมนยูทีมร่วมลีกนะครับ ฉะนั้นของอาร์เตต้าก็กล่าวต่อบอกว่า คุณรู้สึกได้ถึงประวัติศาสตร์โดยเฉพาะเมื่อเรามีหลายคนทำงานกับสโมสรมายาวนาน แต่ไม่เคยมาอยู่ในจุดนี้ นั่นแสดงให้เห็นว่าเส้นทางของเราสวยงามแค่ไหน <coughs> เรากำลังสร้างบริษัท มันคือเรื่องราวที่ยอดเยี่ยม แต่เราต้องการมากกว่านั้นอีกเยอะ ผมคิดว่าเกมที่เบรเบลคงเป็นบททดสอบใหญ่ที่สุดที่ทีมในยุโรปสามารถเจอได้ เพราะเรื่องราวทั้งหลายที่เคยเกิดขึ้นที่นั่น เรารับมือเกมนั้นได้ดีมาก นั่นสร้างความมั่นใจและประสบการณ์ที่หลายคนในทีมเนี่ยไม่เคยมีมาก่อน ในส่วนของทาง เอ่อฉะนั้นของหลุยส์เอริเก้นะครับก็ให้สัมภาษณ์เหมือนกันนะครับ ก็พร้อมอ่ะ ฉะนั้นของเอนริเก้เองครับ ก็ถือว่าสนใจที่จะมาบุกแล้วก็จะ เชื่อมั่นนะว่าการเจออาร์เซนอลครั้งนี้ไม่เหมือนเดิม หลุยส์เอริเก้กุนซือของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับเชื่อมั่นทีมของเขาพัฒนาขึ้นจากเกมแพ้อาร์เซนอลในรอบลีกเฟสเมื่อเดือนตุลาคมปีก่อน เปเช่ครับเคยบุกไปแพ้ด้วยสกอร์ สองศูนย์ นะแต่ยังทำแต้มได้เพลย์ออฟผ่านรอบลีกเฟสมา แล้วกรุยทางจะมีโอกาสรีแมตช์กับอาร์เซนอลในรอบตัดเชือกครั้งนี้ ฉะนั้นของเอริเก้ครับพบสื่อก่อนเกมแรกที่เอมิเรตคืนนี้เขาบอกว่า มันเกิดขึ้น เจ็ดถึงแปด เดือนก่อน ผมดูย้อนหลังแล้วตอนนี้เราเป็นทีมที่ดีกว่าตอนนั้นมาก เราแสดงให้เห็นมาตลอดรายการ ตอนนั้นเราเจอรอบลีกเฟสที่เข้มข้นมากนะ มีหลายนัดที่สามารถเป็นคู่ชิงแชมเปี้ยนลีกได้ ตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นความเสี่ยง แต่สุดท้ายการเจอโปรแกรมแบบนั้นคือเรื่องดี เพราะช่วยให้เราพัฒนาขึ้น เรากลายเป็นทีมที่สมบูรณ์แบบมากขึ้น และตอนนี้เราต้องการสร้างบริษัทของตัวเอง แชมเปี้ยนลีกเป็นเป้าหมายที่ยาก นั่นไม่ได้หมายความว่าเราอยู่ใต้ความกดดัน เรากำลังมุ่งมั่น เปเชไม่เคยได้แชมเปี้ยนลีก อาร์เซนอลก็ไม่เคยได้ เรารู้เรื่องนี้ดี แต่เราไม่ควรให้มันขัดขวางการโชว์ฟอร์มที่ดีที่สุด นอกจากขาดความสำเร็จทั่วยุโรปเอริเก้ยังเห็นเรื่องอื่นที่คล้ายคู่แข่งเขาบอกว่า อาร์เซนอลเนี่ยสร้างขึ้นมาจากความแข็งแกร่งของทีมพวกเขาทำทุกอย่างร่วมกันทั้งเกมรุกเกมรับ แน่นอนอาร์เซนอลมีผู้เล่นระดับท็อปหลายคนแต่ก็เหมือนกับเรา คือพวกเขาไม่ได้พึ่งพาใครคนหนึ่ง พวกเขามีปัญหาการบาดเจ็บมาตลอดซีซั่นแต่ยังโชว์ฟอร์มในระดับสูงสุด อันนี้คือการเปิดใจของหลุยส์เอริเก้ครับ บอกว่าครั้งนี้ทางด้าน เปเชไม่เหมือนเดิมอย่างแน่นอน ในการที่หวดกับอาร์เซนอลคืนนี้รอบรองชนะเลิศนะครับ โอ้โห รอดูครับว่านัดแรกจะเป็นของใครคืนนี้เตะที่เอมิเรตสเตเดียมครับถือว่าหวดกันยับแน่ๆถือว่าหวดกันสนุกสนานก่อนอะยังไงก็ต้องเปิดก่อนได้ปูด <laughs> สำหรับคู่คืนนี้นะ มองเลย ยังไงก็ต้องเปิดก่อนได้ปูดครับชิงความได้เปรียบก่อนนัดแรกถ้าเกมแรกถ้าได้เปรียบเยอะเนี่ยมันมีสิทธิ์ที่จะเข้าสู่ รอบชิงเนี่ย แน่นมากๆนะครับ ก็ต้องเปิดนัดแรกให้ดีก่อนนะครับแต่ถ้าเสมอกันมันก็ยังไปลุ้นนัดที่สองได้ใช่ไหมแต่ถ้านัดแรกมาแล้วทีมไหนทีมหนึ่งได้เปรียบเยอะเนี่ย คุณก็สามารถตุนชัยชนะได้ประมาณ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับ มาทิ้งท้ายกันที่ริโอเฟอร์ดินานด์หน่อยครับริโอก็ออกมาพูดครับบอกว่าแมนยูเนี่ยยังยิ่งใหญ่กว่าลิเวอร์พูลอยู่ดีแม้แชมป์ลีกเท่ากันที่ยี่สิบสมัย ริโอเฟอร์ดินานด์ตำนานของแมนยูนะครับยังเป็นสโมยังยืนยันนะว่าแมนยูเนี่ยเป็นสโมสรที่ใหญ่กว่าลิเวอร์พูลแบบขาดลอยถึงแม้ว่าตอนนี้ทั้งสองทีมได้แชมป์ลีกสูงสุดเท่ากันที่ยี่สิบสมัยแล้วก็ตาม เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับทีมอย่างลิเวอร์พูลเองครับเปิดบ้านถล่มท็อตแนมฮอตสเปอร์ ห้าหนึ่ง คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปครองแล้วก็ทาบสถิติของแมนยูซิลแชมป์ลีกสูงสุดสมัยยี่สิบ แกรี่เนวิลครับถึงกับยอมรับว่าแชมป์ครั้งนี้ของลิเวอร์พูลเหมือนเป็นการปิดฉากข้อถกเถียงว่าใครคือสโมสรที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในอังกฤษพร้อมบอกว่ามันเป็นความรู้สึกเจ็บลึกๆสำหรับแฟนบอลแมนยูแต่ริโอเฟอร์ดินานด์ไม่เห็นด้วยพร้อมให้ผลว่า ใช่ลิเวอร์พูลเป็นสโมสรที่ประสบความสำเร็จที่สุดในประเทศก็จริงแต่พวกเขาไม่ใช่สโมสรที่ใหญ่ที่สุด เรื่องนี้มันเป็นข้อเท็จจริงนะลองไปที่ไหนในโลกก็ได้จะเห็นว่าแฟนบอลแมนยูมีมากกว่าลิเวอร์พูลแต่ถ้าลิเวอร์พูลยังประสบความสำเร็จต่อเนื่องและแมนยูไม่มีอะไรเลยมันก็อาจจะเปลี่ยนไปได้ในอีกสิบปีข้างหน้า ถ้าลิเวอร์พูลยังได้แชมป์เรื่อยๆแฟนบอลรุ่นใหม่ก็อาจจะเลือกเชียร์ลิเวอร์พูลแทนแต่ตอนนี้แมนยูยังถือว่าเป็นสโมสรที่ใหญ่ที่สุดในโลกแบบขาดลอย ปีเตอร์เคาครับที่เป็นแขกรับเชิญในรายการของเฟอร์ดินานด์ก็ถามเฟอร์ดินานด์ว่าเขากังวลไหมกับทิศทางที่ทั้งสองสโมสรกำลังเดินไปเฟอร์ดินานด์ก็บอกว่า ปวดหัวมากจริงๆนะตอนผมอยู่แมนยูเรานำห่างลิเวอร์พูลแบบสุดๆคว้าแชมป์มากมายแล้วเราก็ทวงคืนได้อีกครั้งกลับมานำอีกผมอยู่ในยุคทองยุคนั้นมันสุดยอดมากๆแต่ตอนนี้ผมได้ดูทุกอย่างค่อยๆหลุดมือลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จมากกว่าเดิมมากกว่าแมนยูมาตั้งแต่ผมแขวนสตั๊ดไปเราก็ต้องยอมรับมันแหละ อันนี้คือการเปิดปากของริโอเฟอร์ดินานด์นะครับก็บอกว่า ต่อให้ลิเวอร์พูลล่าสุดเนี่ยเพิ่งคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกใหม่ๆแต่ถ้าให้เทียบจริงๆเนี่ยก็ยังเป็นรอง ในเรื่องของความยิ่งใหญ่เป็นรองแมนยูอยู่หลายช่วงตัว อันนี้มันคือความคิดเห็นของคนคนหนึ่งก็คือริโอเฟอร์ดินานด์นะที่มองว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยยังเป็นรองแมนยูในเรื่องของความยิ่งใหญ่ ต่อให้คุณจะมีแชมป์ยี่สิบสมัยเท่ากันแต่ แฟนบอลถ้าคุณไปทั่วโลกเนี่ยคุณลองไปถามได้แฟนบอลแมนยูเนี่ยมากกว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลแน่นอนแต่ถ้าลิเวอร์พูลยังคว้าแชมป์ต่อไปได้เรื่อยๆเนี่ยมันก็ไม่แน่ว่าอีกสิบปีข้างหน้า อาจจะกลายเป็นลิเวอร์พูลที่ดูยิ่งใหญ่กว่าแมนยูอะไรอย่างนี้นะครับ